สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นนักเวท วันก่อนเล่นเป็นไอตัว นี่ไง แต่ตอนนี้มัน level up จากเลเวล24กลายเป็นเลเวล39นั่นเอง นี่แต่มันไม่ใช่นักบูชาป่าหรอกไอ้บ้านนี่แหละ เนี่ยนักบูชาป่าแน่นอน โอเค เราไปเล่นกับคนพวกนั้นกัน ด่าน ทีมสีฟ้าเอาใครเนี่ยเอานอนนอนนอนเอาอะไรของมันวะ ปวดหัวเฮ้ยไม่ใช่พูดผิด น่ารำคาญคนพวกนี้ โอเคไปยิงมัน ยิงคันดีนัก เป็นนักบูชาป่านะครับตอนนี้ <laughs> ส่วนได้อย่างไรได้ถ้าไม่มีไอ้บ้าเนี่ย ที่ใช้เมื่อกี้นั่นแหละ ตายแน่ ไปเร็วไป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 เฮ้ยนี่มันนักบูชาป่าที่ไม่ค่อยมีชุดเกราะ เมื่อกี้เราสังหารเขา อู้ อ้าว จบแล้วเหรอ ไปไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเล่นตามไป ว้า ทีมสีแดง น่าจะเป็นทีมโหดๆแล้วมั้ง อ้าวมาถึงยึดฐานเลย วันนี้ก็ไม่ค่อยยากนะก็แค่ยึดฐานนิดเดียวให้มันเต็มแล้วก็ได้คะแนนมาด้วยเนี่ย ใครยึดได้เยอะกว่าก็คะแนนเยอะ ไปไปไป โอเคมากับดักให้มันก่อน ยา <laughs> แค่นี้เราก็เจอกันแล้ว เสียเลือดใช่ไหมครับ นี่ เพิ่มเลือดแต่ไม่รู้มันจะเพิ่มบางทีมันก็ไม่เพิ่มนะเนี่ยมัน0001100เนี่ย มันถุงที่มันจะเต็มไปด้วยของดี นี่ตรงไหนวะต้องการชุดเกราะมากกว่าไม่ผ้ากลุ่มมานะครับ ไม่ค่อยยากเลยนะสู้คนพวกนี้ เดี๋ยวคนกากๆ อืม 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 อันนี้ก็ยิงในหน้าไม้ โอ้ ขอโทษนะครับที่เสียงรถมาจากรบกวนขออภัยนะครับ ไม่และรถมีแต่รถเลยนะครับเกมนี้ไม่มีรถนะแต่มันคือชีวิตจริงๆเลยนะครับ ผมโคตรเกลียดเลยว่ะไอ้คนผมวางระเบิดไอ้ผมวางไอ้กับดักหญ้าอะไรวะ ท่านผู้ชมจะเรียกมันตะไคร้ก็ได้นะผมตะไคร้ดีแต่ผมเรียกว่าลูกน้ำแล้วกัน นี่ง่ายๆวิ่งมันยิงมันยิงอุ้ยโอ้โห28โอเคผมตีมันแรงกว่า โอ้เสียงแมวร้องอาจจะน่ารำคาญนิดนึงแต่ก็ ไม่เป็นปัญหากับผมหรอก เออเอา ให้กับมันด้วยตัวเองแต่มันให้เพื่อนมันไปทางนั้น โอ้ยอะไรวะ อีมันธนูนี่หว่าอีตัวที่ผมโคตรเกลียดมันเลยต้องเอาพึ่งเอามันให้เจ้านักเวทไปเลย นี่โทษครับ นี่เป็น ดอนตัว หนึ่งเวทแห่งอ่านหนังสือยิง กระต่ายเหมือนกันแหละ โอ้ชนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกันบ๊ายบาย บ๊ายบายชาวเน็ตทุกคน